ปรากฏการณ์น้ำโขงขึ้นลงและผันผวนมีไกจำนวนมากมันจึงเป็นทั้งโอกาสโอกาสเราได้เห็นของคนในพื้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายแต่อีกมุมนึงมันดูจะเหมือนเป็นอุปสรรคให้กับชาวบ้านริมน้ำโขงในพื้นที่ภาคอีสานนะคะคุณผู้ชมคะปรากฏการณ์นี้บอกอะไรวันนี้แฟงชวนคุณผู้ชมคุยกับสองท่านในรายการนะคะท่านแรกค่ะพี่อ้อมบุญทิพย์สุนาเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนลุ่มน้ำโขงเจ็ดจังหวัดภาคอีสานนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์ชวลิตวิทยานนท์นะคะนักวิชาการอิสระด้านความหลากหลายทางชีวภาพนะคะคุยกันทั้งเรื่องโขงและเรื่องปลาในแม่น้ำโขงนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพระแฟงค่ะ
ค่ะคงต้องเริ่มเริ่มที่พี่อ้อมบุญก่อนนะคะพี่อ้อมบุญค่ะเอาเข้าจริงปรากฏการณ์ครั้งนี้ชาวบ้านแล้วก็เครือข่ายในพื้นที่ภาคอีสานนะคะมองผลกระทบไกเกลื่อนโขงและมองปรากฏการณ์นี้ยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ
ข้อเท็จจริงก็คือว่าปกติเนี่ยไก่หรือเทาที่อีสานเรียกเนี่ยนะคะเขาจะมาในช่วงเดือนมีนาเมษาค่ะ ในในในหลายปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนธันวาคมเริ่มมาแล้วนะคะธันวามกรากุมภาเนี่ยมากันเยอะเลยนะคะไอ้ตรงนี้เนี่ยข้อสังเกตของพวกเราก็คือว่าในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมากแล้วก็มันเป็นปรากฏการณ์ที่ชี้ให้เห็นว่าน้ำน้ำโขงเนี่ยคุณภาพของน้ำเนี่ยเปลี่ยนไปในเรื่องของความใสนะคะมีความใสแล้วก็ทำให้เกิดไก่จำนวนมากนะคะผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากคนอีสานเนี่ยมีวัฒนธรรมการกินกันอยู่ที่แตกต่างกับคนทางทางภาคเหนือทางน้ำโขงภาคเหนือพวกเราไม่ไม่ไม่รับประทานไก่แม่น้ำโขงกัน
อืม
ก็อยู่ในมุมของด้านของการสภาพปัญหาเนี่ยผลกระทบด้านปัญหาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่เป็นแล้วก็พอเวลาน้ำมาท่วมอีกทีนึงก็ซัดไกลออกไปแล้วก็ไปติดเครื่องมือหาปลาของพี่น้องชาวบ้านค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งหาปลาเป็นน้ำโขงก็ยากอยู่แล้วก็ก็หนักขึ้นในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะค่ะไปที่อาจารย์ชวลิตบ้างค่ะคือพี่อ้อมบุญพูดชัดว่าไกลกระทบแน่กับวิถีชีวิตของคนริมโขงนะคะตอนนี้กำลังหาทางออกอยู่ว่าจะใช้ประโยชน์อย่างไรอาจารย์คะเรื่องปลาล่ะคะเพราะว่าด้านหนึ่งถ้าเรามองย้อนไปไกลเกลื่อนโขงมันก็เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์น้ำโขงขึ้นลงผันผวนผิดธรรมชาติยากจะคาดเดาปีที่แล้วแฟงจำได้คุยกับอาจารย์เรื่องพันธุ์ปลาหลายอย่างในแม่น้ำโขงที่หายไปจากความผันผวนของโขงนะคะแต่ปีนี้พอไกลเกลื่อนโขงบ้านปลาล่ะคะอาจารย์คะสงสัยค่ะบ้านปลากระทบไหมคะ
กระทบครับในในบางจุดที่เป็น แหล่งน้ำค่อนข้างจะปิดเนี่ยฮะ เอ่อการที่ไกมันขึ้นเยอะๆเนี่ยฮะ ช่วงกลางวันมันก็จะปล่อยออกซิเจนมาเยอะสังเคราะห์แสงนะฮะตามธรรมดาของพืชแต่พอถึง ช่วงกลางคืนเนี่ยฮะการเน่าเปื่อยการหายใจของมันเนี่ยจะทำให้ออกซิเจนในบริเวณนั้นเนี่ยลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไกในบางจุดมีเยอะเกินไปและเป็นแหล่งน้ำที่ไม่ได้ระบายเท่าไหร่นักเป็นแหล่งน้ำเอื่อยหรือน้ำนิ่งเนี่ย ออกซิเจนก็จะลดลงและปลาจะมีการตายขึ้นมาได้เพื่อยิ่งโดยเฉพาะยิ่งลูกปลาลูกปลาไว้อ่อนขนาดเล็กอะไรพวกนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือประเด็นของเอ่อการประมงฮะไกก็ไปติดเครื่องไม้เครื่องมือประมงอันนี้เป็นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วครับใน
ค่ะ
ช่วงระยะ สองสาม ปีให้หลังครับ
ค่ะ อาจารย์ชวลิตคะไกเกลื่อนโขงมันอธิบายถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำโขงมากน้อยแค่ไหน มันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อการที่เกิดไกหรือสลายขึ้นมาเนี่ยฮะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดอันแรกก็คือแม่น้ำโขงมันใสกว่าปกติ นะฮะปกติแม่น้ำโขงจะเป็นช่วงที่มีช่วงขุ่นนะฮะและช่วงหน้าแล้งหรือหน้าที่ฝนน้อยเนี่ยน้ำก็จะเริ่มใสก็จะเกิดไกขึ้นมาฮะแต่ช่วงเนี้ยน้ำโขงมีการกั้นเขื่อนหลายแห่งเลยนะฮะทั้งสาขาใหญ่แล้วก็ตัวแม่น้ำสายหลักเองเนี่ย ตะกอนของแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะถูกกั้นบ้างแล้วก็ตกตะกอนลงไปบ้างนะฮะจากการผลกระทบของเขื่อน ทีนี้ พอน้ำใสขึ้นมาเนี่ยสาหร่ายหรือไกก็จะเกิดขึ้นมาได้อย่างอย่างรวดเร็วครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สอง พื้นที่เกษตรรอบข้างนะฮะทั้งทั้งประเทศ ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำโขงเนี่ยมีการทำ ไร่ทำนานะฮะแล้วก็น้ำที่ระบายลงมาเนี่ยก็จะมี
อืม
ปุ๋ยนะฮะหรือสารอาหารละลายมาเยอะเกินกว่าปกติอยู่สูงเสมออยู่แล้วนะครับทีนี้พอน้ำใสเนี่ยมันก็เลยทำให้เจ้าสาหร่ายเนี่ยมีการขยายตัว รวดเร็วมากขึ้นครับอย่างรุนแรงมากขึ้นครับในตลอดลุ่มน้ำครับจากเดิมเนี่ยจะมีสาหร่ายเป็นบางจุดบางบริเวณที่เหมาะสมเท่านั้นครับ
ค่ะค่ะชัดเจนว่าวันนี้สภาพแม่น้ำโขงกำลังเปลี่ยนนะคะและที่สำคัญจริงๆเราเห็นภาพการทำงานของทั้งอาจารย์เองนะคะแล้วก็วิทยาศาสตร์ภาคพลเมืองคือชาวบ้านน่ะเก็บข้อมูลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็อยู่ในซีไซต์ด้วยแต่พี่อ้อมบุญคะอีกมุมนึงเห็นภาคประชาสังคมพยายามขับเคลื่อนข้อเสนอเพื่อที่จะลดชะลอความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำโขงเห็นตั้งแต่ต้นปีที่แล้วว่าปีหกสี่อ่ะพี่ถึงวันนี้มาได้รับการแก้ไขได้รับการตอบสนองข้อเสนอยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าถ้าโดยรวมๆเนี่ยเจ็ดข้อที่เรายื่นข้อเสนอไปขอให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ย ก็ยังอยู่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะการแก้ไขปัญหาที่ที่ปลายเหตุอยู่ต้นเหตุเนี่ยยังไม่ถูกจัดการนะคะ เอ่อในเรื่องที่ชัดเจนที่สุดที่เราเราอยากให้ช่วยเนี่ยก็คือเรื่องชะลอการรับซื้อไฟฟ้านะคะเรื่องการประเมินผลกระทบข้ามพรมแดนเรื่องของเอ่อช่วยชดเชยเยียวยา ฟื้นฟูระบบนิเวศแม่น้ำโขงช่วยพวกเราด้วยนะคะแต่ก็ปรากฏว่าการแก้ไขปัญหาในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยที่พอก้าวหน้าแล้วก็พอพูดคุยได้หน่อยเนี่ยเป็นเรื่องของการทำแผนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ชดเชยเยียวยาในอนาคตซึ่งในส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ได้ตั้งคณะทำงานทั้งด้านประมงด้านเกษตรแล้วก็จัดทำแผนปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหกถึงเจ็ดสิบ ร่วมกันกับทางเครือข่ายอันนี้อันนี้ที่พอคุยได้แต่สิ่งที่เป็นปัจจัยต้นเหตุและคิดว่ามันจะเป็นผลกระทบที่มันเป็นวัวพันหลักรูปหน้าปัดจมูกไปเรื่อยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลเองเนี่ย
ค่ะ
พูดไปแก้ไขปัญหาไป
อืม
นะคะปัญหาของการรับซื้อไฟฟ้ายังรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มเรื่อยๆนะคะถึงแม้จะทำ ทางกระทรวงการต่างประเทศมีแนวโน้มที่จะเจรจาทวิภาคีนะคะกับลาวในเรื่องของการ บริหารจัดการน้ำแล้วก็เรื่องผลกระทบข้ามพรมแดนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ตรงไอ้ปัญหาต้นเหตุกับปลายเหตุเนี่ยวิ่งไล่ตามจับกันไม่ทันนะคะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ท้ายสุดในตอนนี้เป็นที่แน่ชัดว่าเรื่องเอ่อการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงสายหลักเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไทยเองก็รัฐบาลไทยเองเอกชนไทยเองก็มีส่วนสำคัญ ในในในกิจกรรมการรับซื้อไฟฟ้านะคะเพื่อที่จะส่งขายต่างประเทศด้วยมีส่วนในการสร้างเขื่อนด้วยทั้ง ในเรื่องของเขื่อนสารคามนะคะในเรื่องของเขื่อนปากชมแล้วก็เขื่อนบ้านกลุ่มซึ่งมีรายชื่อของบริษัทเอกชนไทยเนี่ยเป็นผู้พัฒนาโครงการในเรื่องนี้ค่ะซึ่งเครือข่ายมองว่าถ้าไม่แก้ที่ต้นเหตุเนี่ยเราก็จะไปแก้ไขปัญหาปลายเหตุแล้วก็พันหลักเป็นวัวพันหลักไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะฟังจากพี่อ้อมบุญเนี่ยจริงๆมันต้องแก้จากระดับนโยบายก่อนนะคะต้องต้องเห็นตรงในระดับนโยบายก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะต้องมองแม่น้ำโขงเหมือนกันค่ะต้องมองว่าเอ่อตอนนี้ต้องเช็คสภาพสุขภาพของแม่น้ำโขงโดยด่วนว่าแบบอาการหนักสาหัสขนาดไหนค่ะ
ค่ะในมุมพี่อ้อมนี่โคม่าหรือยังคะ ไอ ซี ยู หรือยังคะตอนนี้สำหรับแม่น้ำโขง
พี่คิดว่า ไอ ซี ยู แล้วนะคะ ก็มะเร็งถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยก็ระยะสามแล้วนะคะ
โอ้
ไม่ไม่ต้องมาพูดเรื่องการแก้ไขว่าเป็นแค่เรื่องคีโมหรือว่าเป็นแค่เรื่องของการผ่าตัดนะคะซึ่งซึ่งจะต้องแบบพูดถึงทั้งระบบแล้วว่าแม่น้ำโขงเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะคะดูเหมือนว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็อยากแก้ไขปัญหาแต่ก็ไม่ยอมแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุสักทีนะคะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะกลับไปที่อาจารย์ชวริตนะคะพี่อ้อมบุญบอกว่าวันนี้แม่โขงถ้ามะเร็งก็ระยะสามคีโมไม่ไหวแล้วค่ะจะต้องทำอย่างอื่นแล้วค่ะอาจารย์ชวริตคะเอาเข้าจริงสถานการณ์โขงใสไกลเกลื่อนโขงมันดูจะไกลคนเมืองนะคะแต่เอาเข้าจริงมันเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับคนเมืองอย่างไรและมันกำลังบอกอะไรกับสถานการณ์ตรงนี้ค่ะ
เอ่อถ้าสำหรับกรณีของคนเมืองเนี่ยฮะครับ สิ่งที่ จะเห็นผลกระทบชัดเจนก็คือปริมาณของ ปลานะปลาพื้นเมืองนะฮะปลาพันธุ์ของแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะมีจำนวนน้อยลงครับแล้วก็หมายถึงว่าการสูญเสียแหล่งอาหารของของคนเมืองครับนะฮะก็มีมีมีผลกระทบในเรื่องของการสูญเสียชนิดพันธุ์ปลาที่ ที่มีคุณภาพดีนะฮะเพราะว่าหลายครั้งจะมีการกล่าวอ้างว่าเมื่อปลาพื้นเมืองลดลงก็จะไปเลี้ยงปลาต่างถิ่นหรือปลาจาก แหล่งฟาร์มมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้มันก็ชดเชยกันไม่ได้ไม่ได้ตรงจุดเท่าไหร่ครับ ทีนี้ผลกระทบต่อคนเมืองอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะมันเป็น ประเด็นที่อยู่ค่อนไกลค่อนข้างไกลแต่ผลกระทบต่อชุมชนรอบแม่น้ำโขงเนี่ยที่ต้องใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงทั้งเอาทั้งภูมิภาคนะครับไม่เอาเฉพาะประเทศไทยเนี่ย ก็ประมาณเกือบ เกือบหกสิบล้านคนนะครับที่ต้องใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยผลกระทบจากคนเหล่านี้จะจะเห็นชัดเจนกว่าครับว่าเมื่อน้ำโขงมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลงนะครับ ผลผลิตของปลาในทะเลสาบเขมรผลของปลาในบริเวณสามเหลี่ยมดินดอนปากแม่น้ำโขงรวมถึง ปัญหาเรื่องของน้ำเค็มเรื่องของ ปริมาณน้ำเค็มเข้ามาหรือ คุณภาพน้ำต่างๆเนี่ยมันย่อมมีผลกระทบต่อคนในลุ่มแม่น้ำโขงอย่างชัดเจนครับซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยก็มีส่วนในการป้อน อาหารนะครับผลผลิตจากตัว ลุ่มแม่น้ำโขงเองเนี่ยเข้ามาสู่ในในสังคมเมืองครับของทุกประเทศครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือผลกระทบที่ชัดเจน
ค่ะชัดเจนทั้งเรื่องปรากฏการณ์ณปัจจุบันและผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นระลอกระลอกเหมือนกับ after shock ที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งพี่อ้อมบุญแล้วก็อาจารย์ชวลิตนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะที่ร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยสถานการณ์แม่น้ำโขงในรายการของเรานะคะอย่างที่อาจารย์ชวลิตบอกค่ะชัดเจนคือกระทบประชาชนและชุมชนในพื้นที่อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงต่ำๆก็หกล้านนี่ยังไม่นับรวมเราที่อยู่ไกลออกไปแหล่งอาหารของเรากำลังวิกฤตอยู่
ครับ ครับ
ไอ ซี ยู อยู่นะคะสำหรับสถานการณ์ในแม่น้ำโขงในรายการเวลาเราน้อยค่ะแต่อยากจะชวนคุณผู้ชมคุยกันเรื่องนี้ยาวๆผ่านวงเสวนาออนไลน์นะคะจะมีอาจารย์ชวลิตแล้วก็พี่อ้อมบุญรวมไปถึงชาวบ้านได้พูดคุยในรายการเสวนาด้วยนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์บ่ายโมงตรงทาง Facebook ของนักข่าวพลเมืองและ Facebook Live ของ ThaiPBS นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้ค่ะแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ผ่านทาง Facebook Live ทั้งสองช่องทางนะคะ